สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสรงน้ำพระประธานที่อยู่บ้านของเรานะครับ เริ่มต้นด้วยการนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ขอขมานะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato arahato sammāsambuddhassa. กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้งในพระรัตนตรัย ด้วยความตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอพระรัตนตรัยได้โปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ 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 ตอนนี้ก็เราก็มานะครับ สรงน้ำพระกันนะครับ สาธุ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. อันนี้เราก็สรงน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุโมทนาบุญทุกคนนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ